ความสุขของส้มจุกที่มีให้ดูได้ในทุกวัน
ใช่เลยค่ะพี่แอด เพราะว่าส้มจุกเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะ
ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยหนูเนี่ยซนอะไรอยู่คะส้มจุก
พี่แอดก็ดูสิคะ ก็เห็นอยู่นี่นา
อุ้ย เอ๊ะ นี่มันเสียงตดนี่นา
ใช่ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของคนสวยค่ะพี่แอด ไม่อายหรอกค่ะ ไม่ต้องแซวส้มจุกเลย
ครับ ไม่แซวก็ไม่แซว แม่แม่พี่ๆครับ ผมเนี่ยดูจากคลิปแล้วผมเชื่อวันนี้เนี่ยสงครามแป้งฝุ่นเกิดขึ้นในคอกอย่างแน่นอนเลยครับ เสียดายนะครับที่ไม่มีพี่ต้าคอยรายงาน คอยลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ไม่งั้นแล้วก็ผมคงพูดได้เต็มปากครับ ว่าวันนี้เนี่ยเด็กเขาซนจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าพูดครับ ทำได้แค่ประมวลตามเหตุการณ์ และก็ตามภาพที่เห็นได้เท่านั้นครับ
ลองพูดดูสิ อาจจะผิดก็ได้
ทำไมทำเสียงงอนขนาดนั้นล่ะลูก
พี่แอดชอบบูบี้ส้มจุกไงล่ะคะ เผลอไม่ได้เลยจ้องแต่จะเสียบด้วยคำพูดอยู่ตลอดเวลา
ก็บอกว่าพูดตามภาพที่เห็น ไม่ได้ใส่ความอะไรหนูเลยนี่นา
ก็รอจะใส่ความไงล่ะคะ หรือว่าไม่จริงล่ะ
จริงๆครับ แต่ไม่ใช่ใส่ความ มันคือการเล่าความจริงให้ทุกคนได้ฟัง ไม่ได้แอบเก็บไว้เหมือนใครบางคนนะ
ใครบางคนนี่มันหมายถึงใครเหรอคะ ส้มจุกงงค่ะพี่แอดจ๋า
หมายถึงส้มจุกนั่นแหละค่ะ
เหรอคะพี่แอด ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ส้มจุกไม่กล้าเล่นเยอะเลยค่ะ ไม่กล้าเล่นซน ตอนนี้นะถ้าเล่าความจริงให้พี่แอดฟังแล้วก็ส้มจุกจะบอกว่าเล่น play safe มากเลยค่ะ เพราะว่าที่ลำปางตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ถ้าอยู่กระบอกคู่นะ ร้อนแบบนี้สบายเลยค่ะ กระโดดตูมลงไปในสระส่วนตัวแล้วก็นอนแช่ลงในอ่างเนี่ยฟินสุดๆเลยค่ะ แต่พอมาอยู่ลำปางส้มจุกยังทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ ยังสอบไม่ผ่านเลยค่ะ แต่ส้มจุกอดทนได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สักวันจะเป็นวันของส้มจุกค่ะพี่แอด
ดีมากๆเลยค่ะ น้องสาวพี่แอดเนี่ยเก่งมากๆ ส้มจุกครับ พี่แอดถามหน่อยสิ ทำไมไก่ป่วนส้มจุกเยอะจัง ตอนนี้เนี่ยก็ไม่เห็นมีบอลให้เล่นเลยนี่นา
อยากจะเล่นกับส้มจุกนะสิคะพี่แอด แต่ส้มจุกหยิ่งไงล่ะคะ ทำส้มจุกไว้เยอะมากๆเลยค่ะ
สงสารไก่อีกแล้ว
พี่แอดจะสงสารไก่ทำไมอะคะ สงสารจุกดีกว่าค่ะ จุกเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่แอดนะ
นั่นสิทำไมพี่แอดไม่สงสารส้มจุกเลยว่ะ
ใจร้ายกับน้องสาวตัวเองตลอด
ช่วงนี้กิจกรรมของส้มจุกก็ยังคงเหมือนเดิมทุกวันนะครับ ทางโคชบาลก็ยังคงดูแลน้องและก็ยังมีกิจกรรมเหมือนเดิม ช่วงเวลาบ่าย 3ก็ยังคงออกเดินเพราะน้องอยู่ในช่วงของการปรับพฤติกรรม ถ้าปรับพฤติกรรมให้ส้มจุกมีนาเคยชินได้ ส้มจุกก็สามารถที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ส้มจุกมีนายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ อีกไม่นานหรอกมั้งคงจะได้ลงแช่น้ำกับเขาบ้างแล้วล่ะครับ เก่งซะขนาดนี้
แน่นอนอยู่แล้วอะส้มจุกมีนาสิอย่าง
ส้มจุกครับ หนูจำพี่อ้นได้ไหม ตอนนั้นส้มจุกยังเด็กอยู่เลยนะ
จำได้สิคะพี่แอด พี่อ้นเนี่ยนะทายารักษาเห็บและหมัดให้ส้มจุกค่ะ ตอนนั้นมีแต่คนแซวพี่อ้นบอกว่าทายาให้ส้มจุกเยอะไปหรือเปล่า น้องมึนๆงงๆเหมือนจะเมาเลย
แล้วมึนๆงงๆจริงไหมล่ะช่วงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ส้มจุกซนต่างหากล่ะคะพี่แอด
อ้าว เป็นงั้นไป
พี่แอดจ๋าส้มจุกอะแกล้งพี่อ้นไว้เยอะมากๆเลยค่ะ พี่อ้นนะเป็นเหยื่อความสุขของส้มจุกจริงๆเลยค่ะ ถ้าพ่อตาไม่ว่างนะ พี่อ้นค่ะที่จะต้องรับหน้าที่เสิร์ฟความสุขให้ส้มจุกค่ะ
น่าสงสารพี่อ้นเนาะ
พี่อ้นคงชอบแหละ เพราะพี่อ้นนะอยากมีน้องสาวแบบส้มจุกอยู่แล้วแหละค่ะ
คิดไปเองไหมคะ
ไม่ค่ะ พี่อ้นบอกส้มจุกไว้แบบนั้นค่ะ
อะไร แกล้งพี่หมอทำไม
ไปหาพ่อแกไป
แกล้งพี่หมอทำไม
ช่วงเวลานั้นส้มจุกค่อนข้างจะติดอ้นพอสมควรครับ เพราะว่าอ้นเอาใจน้องเก่งมาก และก็ขยันพามีนาไปทำกิจกรรมทุกอย่าง ช่วงนั้นพี่ต้าก็สบายเลยแหละครับ แต่พอพี่อ้นกลับเนี่ยทุกอย่างก็ต้องกลับมาอยู่ในการดูแลของพี่ต้าเช่นเดิมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆ ที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของเราทุกคนครับ ขอบคุณหมอลุงควานพี่ควานจากทางโคชบาลทุกท่านนะครับ ที่ดูแลน้องอย่างดีและก็มีความสุข ขอบคุณคลิปการรายงานที่แสนน่ารักที่มีให้ดูในทุกวันครับ ขอบคุณครับ
แบนแล้วพี่หมอแบนแล้วทีเนี้ย